นั่น แฟนคลับระเบียบวาทะศิลป์เพิ่นมาแต่เว้นแหละครับพี่น้องครับเอาสวัสดีครับ เป็นแฟนคลับทั้งไหนเนาะครับนี่อยู่บ้านไหนเนาะครับนี่ อืมอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านนี่ล่ะครับ
บ้านนี้ล่ะบ่โอ้บ้านก้านเหลืองบ่ครับบ้านนี่ บ้านก้านเหลืองนะครับ แฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์มาแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ เต็มพื้นที่เบิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่ทันมานี่ ผู้ใดบ่ทันมาจับจองนี่สิได้นั่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สาดเสื่อเต็มหน้าเวทีเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องครับเบิ่งเอาครับ นี่มาทยอยมาเรื่อยๆนะครับ แฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีนะครับค่ำคืนนี้ครับระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงอยู่บ้าน ก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องโอ้ยสะออน สะออนน้ำแฟนคลับของเพื่อนนะครับ แฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์คักอีหลีครับพี่น้องครับ เบิ่งเอากันแล้วกันครับ เต็มพื้นที่แล้วครับพี่น้องโอ้ย สุดยอดแห้งครับพี่น้อง โอ้ย ทางคอนวอยเพิ่นก็ทำการ ติดตั้งเวทีเครื่องเสียงกันอยู่นะครับ ในขณะนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ จากบ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ในการติดตั้งเวทีพูดนะแฟนคลับเพิ่นมาแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้องไงพุ่นสะออนแห้งเนาะพี่น้องเนาะ สะออนแห้งน้ำแฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์เพิ่นครับพี่น้องครับ สุดยอดต้องบอกว่าสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ นี่ขนาดเพิ่งตั้งเวทีนะครับ ตอนนี้สี่โมงแลงเองนะครับ พี่น้องเลย ตอนนี้ขณะนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นกว่าๆนะครับ คุณผู้ชมดู อืมพี่น้องคุณเสือศาสตร์ สนามใหญ่สนามกวางนะครับ คุณผู้ชมครับอยู่ บ้านก้านเหลืองเด้อพี่น้องแรงบ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษมาให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์นะครับ พี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ